สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะ คุณผู้ชมคะนักธุรกิจการค้าทุกอาชีพ หากประสบปัญหาในหน้าที่การงานจนท้อแท้ และคิดที่จะเลิกหรือขายกิจการไปก็คงไม่ส่งผลดีนักนะคะ แต่ถ้าหากคิดที่จะสู้กับปัญหาโดยที่ไม่ย่อท้อหรือไม่กลัวอุปสรรคใดๆนั้น ก็คงจะเหมือนกับสองครอบครัวนี้ที่อยู่จันทบุรี ซึ่งรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปพบค่ะ ซึ่งครอบครัวแรกนะคะเขาเป็นสองสามีภรรยา ซึ่งเป็นครูอาชีพแล้วก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนด้วย และอีกครอบครัวหนึ่งค่ะ เขาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของอู่ต่อเรือนะคะ ซึ่งก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ถึงปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็ผ่านปัญหามาเยอะค่ะ เราจะไปฟังจากเสียงของเขาทั้งสองกันเลย
พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาวเพาะ ร่างก็งามไม่ขาวไม่ดำพอเหมาะ เก็บเงาะ ตั้งใจไปฝากใคร ผิวเงาะที่แดงสดสี ตัดกันที่ผิวน้องที่ขาวลำยองอย่าขอจองรักใคร ช่วยเก็บเงาะให้น้องเอาไหมสามวัน
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทราบข่าวมาว่า ตอนปัจจุบันเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรม ระดับจังหวัด เมื่อก่อนประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อเมื่อก่อนเรารับราชการรับราชการครูอะค่ะ
เป็นข้าราชการครู
ค่ะ
ทั้งสองท่านเลย
ครับ
ค่ะ
อยู่สอนระดับไหน
ระดับมัธยมค่ะมัธยมศึกษาตอนปลาย
อ๋อเป็นอาจารย์สอนกี่ปี
ค่ะ เอ่อตอนนี้ยังสอนอยู่ค่ะ
ยังสอนอยู่ด้วย
ค่ะยังสอนอยู่ค่ะแต่อาจารย์ผู้ชายนี่ลาออกแล้วอ่า
อ๋อแล้ว
early early มาดูโรงงานโดยเฉพาะ
มีแรงบันดาลใจยังไงถึงให้เริ่มมาทำอุตสาหกรรมเกี่ยวกับแปร อาหาร
มันเกิดจากการที่ผลไม้ล้นตลาดค่ะ พอกลับจากโรงเรียนนะคะพอมาถึงปั๊บเนี่ยต้องทุกทุเรียนไปขายทุกวัน
ครับ
ไปถึงปั๊บเขาบอกว่าตลาดตายขายไม่ได้เอากลับมาใหม่
กลับมาใหม่มันก็จะสุกแล้ว
ค่ะ มันก็จะสุกบางทีไปสองรอบสามรอบก็ขายไม่ได้ ค่ะก็เลยมาเอ่อทดลองทำ ทุเรียนทอดกรอบ
ครับ
ค่ะทำใต้ถุนบ้านนะคะใต้ถุนบ้านอันเก่าเนี่ยค่ะ
อ่าแล้วเป็น
ค่ะ ก็ขายดีค่ะ
ขายดี
ขายดี
เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ใครไม่เคยได้กินกันเลย
อืมก็ก็มีคนทำอยู่เราก็ทำโดยเฉพาะลอกเลียนแบบ
อ๋อ อ่า
อ่าแล้วแต่เราทำได้คุณภาพดีแล้วก็ขายดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะหลังจากนั้นก็มีพวกต่างชาตินะคะเขาก็เอากล้วยหอมสุกกรอบมาให้ชิมเขาบอกเนี่ยเขาอยากได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ค่ะเราก็เลยไปปรึกษาสถาบันวิจัยแห่งชาติ
อ่ะ
นะคะท่านก็ นะคะได้กรุณาส่งนะคะเจ้าหน้าที่มาทดลองทำกันอยู่นานค่ะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ เป็นสิบสิบปีนะคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆนะคะทดลองไปเรื่อยๆในที่สุดนะคะโอกาสก็เป็นของเราอะค่ะเราก็สามารถทำได้เราสามารถที่จะทำเครื่องจักรได้เอง
อ๋อ
เราไม่ได้ไปซื้อต่างชาตินะคะเราซื้อสแตนเลสเก่าๆมากลึง
ครับ
นะคะแล้วก็ไปจ้างเขาแล้วก็มาเชื่อม
อ่า
มาต่อท่อจนกระทั่งมันทอดกรอบได้
เป็น เป็นหม้อสตีลใบใหญ่
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
เป็นหม้อทอดสุญญากาศค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มันมันอ่าคุณภาพมันเท่ากับของที่ขายท้องตลาดไหมไอ้หม้อต้มเนี่ย
เราว่าของเราดีกว่า
ของเราดีกว่าด้วย
ค่ะ
ครับ
เราว่าของเราดีกว่าเพราะเรารู้จุดนะคะว่าผลไม้ไทยเนี่ยมันน่าจะตรงไหน
อ่า
ในการที่เราทำเองเราต้องยืนดูทุกวัน
อ๋อ
วันนี้ฝนตกแดดออก อุณหภูมิทำไมทอดได้ทำไมทอดไม่ได้
เราเรามีการทอดด้วยหม้อสตีลในกี่ชนิดนะผลไม้
ห้าชนิดค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีมะม่วง
มะม่วง
มีทุเรียน
ทุเรียน
ทุเรียนนี่บางครั้งเอ่อตอนนี้เราไม่ได้ทอดแล้วนะคะเคยทอดแต่ว่ามันมันจะแตกมันไม่มีเส้นใยมีขนุน
อ๋อ ครับ
นะคะ
นะ
มีกล้วยหอมกรอบ
ครับ
นะคะแล้วก็มีอะไรนะสับปะรดกรอบ
อืม
ค่ะสับปะรดเราก็ใช้สับปะรดปลาสีทองซึ่งเป็นสับปะรดที่อร่อยมาก
อืม
ค่ะการทอดสุญญากาศเนี่ยจะไม่ใส่น้ำตาล
ครับ
รสชาติจะเหมือนเดิมทุกอย่าง
จะใช้ธรรมชาติล้วนๆเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะเมื่อทอดไปแล้วเนี่ยมันจะก็จะระเหยน้ำออกไปก็จะเหลือแต่เส้นใยกับรสชาติ
อืม
ซึ่งจะเข้มข้นขึ้น
อืม
ค่ะ
เราเริ่มตั้งแต่หม้อต้มกี่ใบ
ใบเดียวครับ
ใบเดียว <laughs> ทำทั้งวันทั้งคืน
ใบเดียว ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันตอนนี้สี่ใบและสั่งทำอีกสองใบเป็นหกแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะกำลังทำอยู่อีกสองใบ
สูตรของเรานี่ไปจดทะเบียนหรือยัง
อ๋อ
ก็จดชื่อยี่ห้อลิขสิทธิ์ยี่ห้อบุญเที่ยงกับบีฟุตค่ะแต่ไม่ได้จดทะเบียนหม้อต้ม
อ่า อ๋อ อืม
ค่ะ
ของเรามีโรงงานตัวนี้แล้วเราไปจำหน่ายที่ไหนบ้าง
บิ๊กซีทุกสาขา
อืม
ค่ะแล้วก็ อะไรนะท็อปทุก
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตครับ
อ่าท็อปทุกสาขา
ฟู้ดแลนด์ครับ
ฟู้ดแลนด์
บุแลนด์ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็เอ่อคุณน้ำครับ
สยามพารากอนก็มี
อื
ค่ะ
ยี่ห้อของเราเลย
บุญเที่ยง
เป็นผลไม้
ค่ะเป็นชื่อของ
กรอบยี่ห้อบุญเที่ยง
ค่ะกับ บีฟรุต บี ที่แปลว่าผึ้งอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ บีฟรุตค่ะ
ครับ
ค่ะ และสองยี่ห้อ
แล้วส่วนอื่นส่วนอื่นเรามีอะไรบ้างนอกเหนือจาก
เอ่อจากส่วนที่เหลือสมมุติว่ากล้วยนะคะเราทอดกรอบแล้วเราต้องใช้ความสุกระดับหนึ่งแต่ถ้ามันงอมเกินไป
อืม
เราก็เอามาทำเป็นกล้วยกวนกล้วยหอมสุกกวนกวนก็จะหอมอร่อยมากแล้วก็เศษหัวท้ายของสับปะรดเราก็เอามากวน เราก็จะได้เนื้อสับปะรดแท้ๆไม่ได้เอากากอะไรมากวนใช่ไหมคะ ค่ะทุเรียนที่สุกเกินไปก็เอามากวน
ครับ
ค่ะแล้ว
กรรมวิธีเนี่ยแต่ละแต่ละชนิดที่จะเข้าไปนำไปอบเนี่ยเราต้องมีห้องอย่างดีเลย
ค่ะจะต้องมีห้องปอก
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ส่งไปห้องทอด
ฮะ
ค่ะจากห้องทอดเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องไปห้องคัดคัดเกรดแล้วก็บรรจุในถุงฟลอยด์
อ๋อ
ค่ะก็เก็บไว้เป็นปี
อ่า
ค่ะแล้วเวลาที่เราจะขายเราก็นำมารีแพ็คเป็นแพ็คเล็กๆค่ะก็ใส่ไนโตรเจนเข้าไปในถุงฟลอยด์
อืม อืม
ค่ะก็จะอยู่ได้เป็นปีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยากจะให้คนเข้ามาท่องเที่ยวซื้อสินค้าตรงนี้เขาจะมาได้ยังไงช่วยแนะนำทางนิดนึง
ก็ตรงตลาดผลไม้เนินสูงอะค่ะ
ครับ
ค่ะเข้ามาประมาณสักเอ่อกิโลกว่าๆ
ก็จะ
เทศบาลสายหนึ่งซอยหกค่ะเข้ามาในซอยเก้าร้อยเมตร
ก็จะเห็น
ค่ะ ค่ะ
อ่ามาเที่ยวที่นี่
ก็โทรถามได้โทรถามได้ก็ดู
บอกหมายเลขนะ
ค่ะศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ค่ะ
ตลอดเวลาเลย
ตลอดเวลาค่ะ
พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาวเพาะ ร่างก็งามไม่ขาวไม่ดำพอเหมาะ เก็บเงาะ ตั้งใจไปฝากใคร ผิวเงาะที่แดงสดสี ตัดกันที่ผิวน้องที่เขา ลำยองอย่าขอจองรักใคร ช่วยเก็บเงาะให้น้องเอาไหมสามวัยแก้วใจ พี่ชายจะช่วยแบ่งเบา ถ้าไม่มีคนสวน
สวัสดีครับ
พี่อาสา
สวัสดีครับ
เดิมนี่อาชีพอะไรครับ
เอ่อเดิมทีของเรานะครับแหลมสิงห์โฮมสเตย์เนี่ยเดิมเป็นอู่ต่อเรือนะครับหรือว่าคานเรือนะฮะคานเรือก็คือใช้ชื่อว่าคานเรือสิงห์ชำนาญนะครับอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับผม
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่บ้างครับผมแต่ทีนี้ว่ามัน จากว่าเมื่อก่อนนะครับตอนช่วงที่ว่าน้ำมันแพงนะฮะเรือเขาก็หยุด หยุดเอ่อหยุดทำกันเยอะทีนี้เราก็เห็นว่าเออบางทีมีนักท่องเที่ยวเข้ามานะฮะแหลมสิงห์เมืองเล็กจะไม่ค่อยมีสถานที่ท่องเที่ยวเท่าไหร่
ครับ
เราก็เลยชักชวนกับ กลุ่มที่ว่าเป็นลูกค้าของเราที่ทำเรือเพื่อทำเป็นเรือท่องเที่ยว
ครับ
นะครับพอทำเรือท่องเที่ยวแล้วทีนี้ลูกค้าก็มาเที่ยวก็เออชอบใจตอนนี้หาหาที่พัก
อืม
นี่เรามีบ้านพักอยู่แล้วที่ที่อู่
ติดชายหาดด้วย
ก็เลย ติดชายหาดด้วยก็เลยเอ๊ะทำไมไม่ทำเป็นที่พักเลยล่ะชวนเขามาเที่ยวแล้วก็ต้องให้เขาพักด้วยเลย
อืม
แล้วก็ทำอาหารให้เขาทานจากที่นี้ครับก็เลยกลายเป็นรวมกลุ่มกันเป็น
ครับ
แหลมสิงห์โฮมสเตย์ครับ
ของเราในโฮมสเตย์เราเรามีกี่ห้อง
ของเราเฉพาะของเราเองนะครับมีประมาณสิบสี่ห้องครับผม
สิบสี่ห้อง
ครับผม
เรา เห็นบรรยากาศภายในห้องแล้วสวยมาก
ครับ
พื้นไม้นี่เงาแวบเลย
ครับผมครับเพราะว่าเราทำอู่ต่อเรือครับก็ก็เราก็ ซื้อไม้ซื้ออะไรได้ได้ดีครับ
อ๋อเราก็เลยได้โอกาสของเรา
ครับ ได้โอกาสของเราครับ
เรามีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยอ่าเยอะไหมในแต่ละปี
อ่าก็พอสมควรนะครับเพราะว่าโฮมสเตย์นี้ก็เราก็ไม่ได้เน้นเรื่องการทำตลาดนะครับเน้นเรื่องว่าการดูแลลูกค้าที่พอสมควรครับผมครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเสาร์อาทิตย์นะครับว่าลูกค้าหรือว่าลูกค้าที่เคยมาพักเนี่ยฮะก็แนะนำต่อไปหรือว่าลูกค้าที่เขาจะติดใจเรื่องอาหารเพราะว่าของเรานี่ใช้อาหารจากจากเรือสดๆเลย
อืม
ของเราไม่ได้เข้าช่องฟิตไม่มีไม่มีแบบแช่นะครับไปซื้อเช้านั้นก็กินกันวันนั้นเลยครับผมอันนี้จะเป็นจุดเด่นของเราและอีกอย่างก็คือมาพักของเรานี่จะเหมือนกับแบบว่าได้มาเที่ยวกับสถานที่จริงกับเจ้าของพื้นที่
ครับ อืม
เราก็จะมีพาไป ไปดูอาจจะไปดู กิจกรรมของชาวบ้านจริงๆอาจจะไปดู ไปงมหอยไปตกหมึกตกปลา
อืม
นะครับพายเรือคายักหรือจะไปดำน้ำดูปะการังนะฮะหรือบางคนจะไปเที่ยวแบบวิถีชุมชนก็มีไปดูที่กิจกรรมชุมชนทั้งหลายไปทำกุ้งแห้งไปทำลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ยครับผมเราเราเราเป็นคนพื้นที่เราก็จะพาเข้าถึง
อืม อืม อืม
ลูกค้าแต่ละกลุ่มก็ไม่เหมือนกันบางกลุ่มก็เราก็พาเข้าสวนนะครับ
ครับ
เข้าสวนไปแล้วก็กลางคืนก็มานั่งทานอาหารทะเลมานั่งร้องเพลงริมทะเล กินข้าวไปตกปลาไปได้ของเราที่โต๊ะอาหาร
เป็นส่วนตัวเลย
ครับ เป็นส่วนตัวครับ
เฮฮาเสียงดังไม่
ได้เพราะว่าบ้านเรานี่ส่วนหนึ่งติดอุทยานไม่ติดบ้านใครเลย
อ๋อ
เสียงดังก็รบกวนเฉพาะลิง <laughs> ตอนเช้าแค่นั้นครับ
ทีนี้เวลาจะมาเที่ยวที่เนี่ยจะมากันยังไง
อ่าก็ต้องจองครับต้องจองครับ ต้องจองเราอ่าแล้วก็สามารถจะนั่งสะพานอ่านั่งรถมาถึงที่จอดรถที่ได้เลยนะครับเลี้ยวเข้าก็ทางน้ำตกพลิ้วนะฮะ
อืม
จากน้ำตกพลิ้วเลยมาอ่าหนึ่งกิโลก็จะเป็นทางเลี้ยวขวาเข้าอำเภอแหลมสิงห์
อืม
ครับผมวิ่งมาจนสุดทางก็เห็นบ้านเราแล้วครับ
ครับ
นี่เราก็จะโทรนำทางเข้า
อืม
ของเราจุดเด่นก็คือติด อ่าจุดจุดที่จำนะครับจุดสังเกตก็คือติดกับป้อมไพรีพินาศหรือเจดีย์สารภาพ
อ๋อ ฮะ
ครับผม
โฮมสเตย์ของเราเนี่ย ผ่านของกระทรวงอะไรมั่ง
อ๋อครับของเราเคยได้ผ่าน เอ่อเข้าเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ได้ด้านมาตรฐานโฮมสเตย์นะครับ Thailand Home Standard นะฮะ
ฮะ
ครับผมปีห้าสองนะครับของเราได้เป็นที่หนึ่งของภาคตะวันออก
อืม
ครับแล้วก็ที่สองของประเทศครับ
โอ
ครับผมปีนั้นก็ลูกค้าเยอะหน่อย
้ ลูกค้าเยอะหน่อย
<laughs> ครับผม
มีอะไรจะฝากเชิญชวนไปกับท่านผู้ชมที่ดูรายการไหมว่าอยากให้มาเที่ยวที่นี่
อ๋อครับผมถ้าถ้าท่านที่เคยไปพักรีสอร์ทแล้วนะครับว่ารู้สึกก็มันก็มันเหมือนกันนะครับอยากจะมาพักที่สถานที่เงียบสงบนะครับ
ครับ
เหมือนกับเป็นบ้านพักส่วนตัวพักอากาศของท่านเองนะครับเหมือนมามาเที่ยวบ้านญาติหรือว่าบ้านเพื่อนสนิทที่อยู่ริมทะเลนะครับแล้วก็มาทานอาหารมานั่งตกปลานั่งให้ลูกๆมานั่งทำกิจกรรมในสวนที่เขาไม่เคยทำนะครับก็ลองมาใช้ชีวิตอย่างนี้ดูนะครับ
ฮะ
ครับราคาก็ไม่แพงนะครับพร้อมอาหารก็อยู่ในเกณฑ์พันเศษครับราคาคุยกันได้
พันพันเจ็ดหมายถึงต่อคนหนึ่ง
ต่อท่านครับ ครับผมพร้อมอาหาร
แล้ว ฮะพร้อมอาหาร
ทุกอย่างฟรีหมดครับทั้งกิจกรรมทั้ง
อืม
ทั้งอาหารทั้งสามมื้อซีฟู้ดสามมื้อพร้อมที่พักพร้อมกับไกด์ดูแลให้ตลอดทริป
ครับฝากเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับ
ครับผม ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์แปดนะครับหกสี่ตัวห้าสี่สองสามครับ ครับศูนย์แปดนะครับหกสี่ตัวห้าสี่สองสามนะครับ
คุณ
อ่าหนูครับ
คุณหนูนะครับ
ครับผม
ค่ะใครที่คิดท้อแท้กับปัญหาในเรื่องของธุรกิจการค้านะคะขอให้ยึดทั้งสองครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างค่ะรับรองได้ว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างเขาแน่นอนค่ะและในช่วงหน้าค่ะเราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏและจะฟังเสียงของท่านรองหัวหน้าอุทยานกันด้วยค่ะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่สำคัญบ้างและจะมีอะไรฝากไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเล และทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเหมือนต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทย กอดใจด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนื
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
อ และทางใต
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่น
้ ภาคอีสา
พบกับปราสาทหินและเครื่องปั้นดินเผาแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำและโบราณ
น และภาคกลา ง
อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏถ้าหากว่าเทียบกับอุทยานแห่งชาติในประเทศไทยแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าก็มีจุดเด่นสำคัญคือน้ำตกกระทิงซึ่งเป็นที่ตั้งของที่ทำการก็เป็นจุดที่เป็นที่รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่เริ่มเปิดอุทยานแห่งชาติใหม่ๆคนที่มาท่องเที่ยวกันก็ส่วนมากจะมาเล่นน้ำตก
สถาน
แต่ว่าในปัจจุบันนี้รูปแบบการท่องเที่ยวอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับไม่เพียงเล่นน้ำตกอย่างเดียว นักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติมีมากยิ่งขึ้นก็มาถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนกถ่ายรูปวิวนะครับปัจจุบันนี้ยังมีกิจกรรมที่บริเวณที่ทำการอุทยานซึ่งเป็นจุดเด่นของอุทยานเนี่ยก็คือมีเรื่องของการพักแรม มีการพักแรมโดยการกางเต็นท์นะครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ ถ้าเป็นสถานที่อื่นๆนอกจากจุดนี้นะครับในบริเวณใกล้เคียงก็มีน้ำตกอีกแห่งหนึ่งเรียกว่าน้ำตกคลองไพบูลย์ซึ่งพัฒนาในช่วงสิบปีหลังเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวไปนิยมเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ไกลออกไปอีกสักหน่อยประมาณสิบกิโล ก็คือรอยพระพุทธบาทครับสิบกิโลที่ว่านี่หมายถึงเดินทางโดยรถยนต์ไปยังตีนเขาเนี่ยสิบกิโลแล้วก็ขึ้นเขาไปอีกประมาณสักหกกิโล
ก็คือเขาคิชฌกูฏ
ครับที่เรียกกันว่าพระบาทพลวงพระบาทเขาคิชฌกูฏนี่แหละครับคือจุดนั้นปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างจะเป็นที่สนใจของคนถ้าเทียบสถิติคนมาร่วมงานแล้วคนมาที่รอยพุทธบาทมากกว่ามาที่น้ำตกกระทิงในปัจจุบันครับ
ช่วงไหนจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในอุทยานอ่าน้ำตกแห่งนี้มากที่สุด
ถ้าเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวแบบสมัยก่อนจะเป็นชิงฉาบทัวร์มาเยอะจะมาในช่วงฤดูผลไม้ก็ประมาณพฤษภามิถุนาแต่ว่าปัจจุบันนี้ลักษณะแบบนั้นหมดไปละเป็นลักษณะท่องนักท่องเที่ยวที่ชอบธรรมชาติเราเรียกว่านักท่องเที่ยวคุณภาพมามากขึ้นมาพักผ่อนมาดื่มด่ำกับธรรมชาติโดยช่วงที่นิยมมากันแล้วผมก็คิดว่าเหมาะกับบรรยากาศแบบนั้นก็คือช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวช่วงนั้นปริมาณน้ำยังมากอยู่แล้วน้ำก็จะใสสะอาดบรรยากาศก็ดีอากาศเย็นสบายแล้วก็มีช่วงวันหยุดยาวทำให้คนมากันมากขึ้นก็ถือว่าคึกคักเลยละครับช่วงนั้น หนึ่งช่วงนะครับอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงนมัสการรอยพุทธบาทประมาณเดือนกุมภามีนาก็คืออิทธิพลจากงานนมัสการรอยพุทธบาทครับนักท่องเที่ยวก็ล้นมาที่นี่มาพักแรมทั้งวันธรรมดาและวันเสาร์อาทิตย์ไม่ขาดเลยครับ
ตลอดเลย
ตลอดเลยครับ
ความปลอดภัยนี่ก็ยัง
ความปลอดภัยที่คนเป็นห่วงกันส่วนมากก็คือเป็นชื่อเสียงโด่งดังก็คือเรื่องของน้ำป่าไหลหลากแผ่นดินถล่มโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งข่าวน้ำท่วมจันทบุรีข่าวแผ่นดินถล่มที่เขาคิชฌกูฏก็ทำให้เป็นภาพลบติดตาติดใจของนักท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วสถานสถานที่ตรงนี้ถึงจะเคยเกิดแผ่นดินถล่มแต่ในมุมมองของการท่องเที่ยวที่อุทยานมองแล้วนี่ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยครับเนื่องจากว่าพอถึงเวลาฝนตกเยอะๆเราก็มีมาตรการที่จะควบคุมนักท่องเที่ยวก็เริ่มตั้งแต่ การให้ท่องเที่ยวยุติการเล่นน้ำมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็ใช้ปริมาณน้ำฝนเป็นตัวควบคุมถ้ามันมากถึงในระดับที่เราวางกำหนดไว้นะครับก็ถึงขั้นมีขั้นตอนการอพยพซึ่งตรงนี้มีอยู่ในแผนอยู่แล้วครับ
ห้องพักที่นี่รองรับนักท่องเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหน
ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับมีบ้านพักทั้งหมดอยู่เจ็ดหลังพักได้ยี่สิบสี่คนครับรวมทั้งหมด แต่ก็สามารถจองทางอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ
อืมมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านไหมให้เข้ามาเที่ยวในน้ำตกแห่งนี้
ครับอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวนะครับเราว่าเราอยากจะสร้างวัฒนธรรมการท่องเที่ยวใหม่สำหรับการท่องเที่ยวในพื้นที่ธรรมชาตินะครับอยากจะให้มีเรามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ช่วยกันแก้ปัญหาขยะซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในปัจจุบันและก็จะเป็นปัญหาที่ใหญ่ยิ่งในอนาคตก็คือเราอยากฝากให้นักท่องเที่ยวว่ามีส่วนร่วมในการรักษาธรรมชาติโดยการไม่ทิ้งขยะไว้ในแหล่งท่องเที่ยว ไม่ได้หมายความว่าทิ้งในถังขยะนะครับหมายความว่าไม่ทิ้งเลยแล้วก็เราก็มีนโยบายอย่างหนึ่งว่าถังขยะในบริเวณน้ำตกของเราจะน้อยลงแล้วก็จะไม่มีในอนาคตนักท่องเที่ยวก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นจะนำขยะของตัวเองลงมาทิ้งที่ด้านล่างนี่แหละครับคือสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการรักษาธรรมชาติครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือเขาคิชกูฏก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลไปเที่ยวกันอย่างมากมายเลยค่ะในช่วงหน้านะคะกลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและไปชมประติมากรรมฝีมือสวยๆพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
พระสูตรเนี่ย หมายความว่ายังไงครับ ในการสังคายนาในครั้งนั้นนะครับ
อ๋อ ก็พระสูตร
ครับ
พระสูตรแปลว่าเส้นด้าย
อ๋อเส้นได้
ที่คอยถักร้อยเหล่าหมวดธรรมะ
ครับ
เข้าไว้เป็นหลักปฏิบัติ สุตตะสุตตะเนี่ยแปลว่าเส้นด้าย
ครับ
เส้นด้ายธรรมชาติก็มีไว้ถักไว้ร้อย ถามว่าสุตตันตปิฎกนะคัมภีร์ ที่ว่าเกี่ยวกับ เรื่องธรรมะ เราพระมหาเถระ ก็เอาร้อยธรรมะที่แสดงถึงข้อสมาธิ
ครับ
ที่พระพุทธศาสนาแสดงไว้ว่าหลักคำสอนทางพุทธศาสนา รวมปีสามประเภทศีลสมาธิปัญญา
ครับ
พระสุตตันตปิฎกจะอยู่ในส่วนท่อนกลางก็คือเป็นสมาธิ
ครับ
แปลว่าให้ตั้งใจ ในการที่จะประกอบคุณงามความดีทำกุศลให้ถึงพร้อมนะครับ
ครับออพระสูตรเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับเรื่องราววิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของผู้คนในยุคนั้น
ครับ ครับ
กล่าวโดยย่อการแสดงคุณธรรมที่แสดงออกเนี่ย ความมีน้ำใจความกตัญญูเนี่ยจัดเข้าลงในพระสูตรได้ไหมครับ
ก็ได้ครับ เข้าหลักในพระพุทธพจน์
ว่ายังไงครับ
ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ เป็นประโยคดังนี้ว่าเอสาภิกขเว สัพพุริสภูมิ ยะทิทังกตัญญูกตเวทิตา
ครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความกตัญญูและกตเวทิตา
ครับ
นี้เป็นพื้นฐานของคนดี
อ๋อ
พระพุทธรูปด้านหลังนี่เป็นอะไร
ครับ อ่าองค์นี้เป็นปูนนะฮะเป็นเป็นต้นองค์ต้นแบบ
เป็นปูนนะฮะ
ครับเป็นปูนเป็นองค์ต้นแบบเพื่อเราปั้นขึ้นมาเมื่อได้
อ๋อ
เมื่อเป็นที่หลวงปู่พึงพอใจแล้วเราถึงจะ ค่อยถอดเป็นถอดเป็นพิมพ์ที่เห็นเป็นตารางตารางนั่นก็คือการถอดเป็นชิ้นๆออกมา ถอดแบบออกมาเพื่อที่จะมาหล่อเป็นทองเหลือง
ตารางที่เห็นน่ะเราเราเราถอดเป็นชิ้นได้
ครับ ครับก็คือเราถอดพิมพ์พิมพ์ไฟพิมพ์ไฟเบอร์ครับ
อ๋อ
ถอดเป็นไฟเบอร์ออกมา
ครับ
แล้วก็นำมาหล่อเป็นทองเหลือง
หล่อเป็นทองเหลืองอีกทีหนึ่ง
ครับแล้วก็นำมาประกอบเมื่อประกอบแล้วก็จะได้รูปแบบต้นแบบนี้ครับ
อ๋อแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเลย
ครับ
อันนี้เราเราเริ่มจากตรงไหนก่อนในองค์พระที่เป็นโลหะ
เริ่มจากฐานล่างก่อนเลยครับเริ่มจากฐานล่างไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
จากล่างขึ้นบนไป
ครับ ครับ
ค่อยๆต่อขึ้นไปทีละชิ้น
ครับใช่
แม้อ่ามือก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
มือนี่จะหล่อเป็นชิ้นเดียวเลย
ครับชิ้นเดียวเลยฮะมือมือพระเศียรนี่ชิ้นเดียวเลย ครับ
ครับเศียรก็ชิ้นเดียวเลย
ครับผม เฉพาะเศียรนี่น้ำหนักสิบสองตันนะครับ
สิบสองตัน
ครับ
ตอนเราขึ้นไปนี่ใช้รถกี่คันฮะ
ใช้รถเครนที่ใหญ่มากเลยครับขนาดสามร้อยตัน ยกขึ้น
ใช้หลายคันไหม
ใช้ ใช้คันเดียวครับคันเดียวสามร้อยตันครับ
อ๋อใช้คันเดียว โอ้โหน้ำหนักสิบสองตัน
ครับเฉพาะส่วนเศียรนะฮะสิบสองตัน
อ๋อ
ครับ
ทีนี้เราเราอ่า ยกจากตรงนี้ลงมายังไงเวลาทำแบบ เฉพาะเศียรเนี่ย
คือองค์องค์ปูนเนี่ยเราไม่ต้องยกฮะเราถอดถอดเป็นชิ้นๆไฟเบอร์ลงมา แล้วเอาไฟเบอร์ลงมาประกอบข้างล่าง
อ๋อ มาประกอบข้างล่างได้เลย
ใช่ครับ แล้วถึง
ไม่แตกไม่หักใช่ไหม
ครับแล้วก็ค่อยมาหล่อจากไฟเบอร์ออกมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ เฉพาะเศียรกับมือเนี่ยก็คือเป็นชิ้นเดียว
ครับ ครับผม
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นชิ้น
ครับ มือนี่ก็ข้างละหนึ่งตันนะครับ
ๆมือนี่ข้างละตัน
ครับผม
แล้วแล้วแล้วอ่าการยกขึ้นไปลำบากไหมต้องใช้รถไหมเฉพาะมือ
ครับก็ก็ใช้รถเครนขนาดใหญ่มากครับสามร้อยตัน
อ๋อเฉพาะมือก็เหมือนกันเหรอ
ครับทุกอย่างเพราะว่าอยู่ที่ความสูงด้วยครับ ยกขึ้นไปข้างบนแท่นสูงนะฮะ
ครับ
รถต้องต้องความยาวต้องได้
อื
นะครับรถทั่วๆไปเนี่ยความยาวมันจะไม่ได้
ใช้เวลานานไหมเวลายกขึ้นไป
อ่ายกนี่ก็อาทิตย์นะครับเป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลย
ครับกว่าจะเตรียมการกว่าจะอะไรได้ครับผม
กว่าจะยกขึ้นไปได้ โอ
กว่าจะย้กขึ้นได้
ฐานรองรับต้องแข็งแรง
ครับใช่
ต้องสมบูรณ์หมดเลย
ครับผม
ที่คุณผู้ชมเห็นไปนะคะก็เป็นองค์ต้นแบบของพระพุทธรูปนะคะ ซึ่งนายช่างก็ได้อธิบายให้เราฟังกันไปแล้ว ในตอนหน้าค่ะ เราจะไปดูวิธีการหล่อกันค่ะ นักธุรกิจที่ประสบปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ก็อยากจะให้ท่านสู้ต่อไป อย่าเพิ่งคิดท้อแท้นะคะ ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านค่ะ และสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ทางอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าทิ้งขยะบนอุทยานแห่งชาติค่ะ วันนี้เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะ ทางรายการของเราก็มีทนายความฝีมือดี รอให้คำปรึกษากับคุณผู้ชมอยู่ และคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือมีเรื่องที่อยากจะทางให้ทางรายการของเรานั้นนำเสนอ เพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ ก็ให้โทรมาหรือส่งเรื่องราวมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นเคยค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอกชาแนลสวัสดีค่ะ